เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ที่กดติดตามน้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรดเอไว้ด้วยนะคะมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋ามีรถ Toyota Altis มารีวิวให้ลูกค้าได้เบิ่งกันอีกแล้วนะคะ ใครที่สนใจเก๋งนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก อยากได้ไว้ใส่งานนะคะ ไว้ขับ ไปทำงานครับส่งลูกไปโรงเรียนหรือเอาไว้ใช้ส่วนตัวนะคะน้องจ๊ะจ๋าขอแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะอ่าหลายๆคลิปที่ผ่านมาก็จะเห็นได้น้องจ๊ะจ๋ารีวิวเป็นกระบะเนาะแต่มื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าขอมารีวิวเป็น Toyota Altis อีกหนึ่งคันละกันค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบสี่ ค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะหรือซึ่งเป็นปี สิบสี่ ซึ่งเหลือคันเดียวนะคะคันเดียวเลยในบริษัทตอนนี้ แล้วก็ราคานี่เป็นรถที่ถูกที่สุดแล้วนะคะ ใน Toyota Altis นะคะ เหลือคันเดียวแล้ว ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จัดได้เต็มฟรีดาวน์นะคะบ่ต้องใช้เงินออกรถ ถ้าผ่อนหกปีผ่อนเดือนละ แปดพัน ค่ะ ถ้าผ่อนเจ็ดปีผ่อนเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย ประมาณนี้ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจและชอบนะคะ ในแบรนด์ Toyota Altis แล้วก็เพราะยังบ่ทันตัดสินใจถ้าเห็นคันนี้แล้วนะคะ ฝากโทรมาหาจ๊ะจ๋าได้เลยน้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวให้เบิ่งค่ะนะคะคันนี้นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก ตัว G ไมล์วิ่งอยู่เพียงแสนห้านะคะ ไมล์แสนห้าเท่านั้นเอง แถมยังราคาถูกๆ ใครที่สนใจเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ เบิ่งให้จบนะคะ อันดับแรกนะคะ มาเบิ่งในไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจน ไฟตัดหมอกแบบท่านนี้มาให้นะคะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมค่ะลูกค้าขาทะเบียนนี่ก็ได้พร้อมไปกับตัวรถนะคะ สภาพภายนอกโดยรวมทั้งหมดสวยพร้อมใช้งานนะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าทุกโมเมนต์เลยนะคะ ส่วนล้อนะคะ เป็นล้อแม็กแบบอัลลอยค่ะนะคะ เป็นล้อและแม็กจากอ่าโรงงานเลยนะคะ ได้ยางปีอ่าได้ยางขอบ สิบหก นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นยางล้อล็อบสภาพเดิมทั้งคันค่ะ พร้อมใช้งานบ่ว่าสิเป็นนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ เป็นกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้า ส่วนขอบประตูนะคะก็เป็นสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่นะคะบ่งบอกถึงว่าเป็นกระจกเดิมบ่เคยผ่านการเปลี่ยนเปลี่ยนกระจกมานะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้าคะเป็นสีบรอนซ์เงิน สีเดิมๆ สีแท้บ่เคยผ่านการกลับสีหรือเปลี่ยนสีนะคะ แต่อย่างใดอ่าแล้วก็มีไฟทับทิมนะคะ ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะล้อนะคะไฟท้ายเป็นแบบหลอดไฟค่ะ ไฟถอยเป็นแบบ แอล อี ดี เนาะ สวยเดิมทั้งคันค่ะ สัญลักษณ์ หนึ่งจุดหก ตัว G อ่าน้องจ๊ะจ๋าถ่ายอยู่รถจอดอยู่ในซองนะคะ อาจจินะคะบอมุมกล้องอาจจะบอกว้างขนาดไหนนะคะคงมาว่ากันนะคะ ลูกค้าน้องจ๊ะจ๋าก็พยายามรีวิวนะคะให้เห็นทุกซอกทุกมุมเนาะอ่ามาเบิ่งในส่วนความเดิมความใหม่ภายในรถคันนี้กันค่ะ อันนี้ความเดิมความใหม่นะคะ แผงประตู เดิมทั้งคันนะคะ รถบ่ช้ำ นี่คือสภาพภายในทั้งหมดค่ะ เบาะก็เป็นเบาะเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้า อันนี้นะคะจะมีรอยยุ่ยนะคะเราสามารถเก็บรายละเอียดได้ ส่วนคอนโซลเกียร์ตรงกลางเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดค่ะ เบาะเป็นเบาะหนัง หาคอนโซลตรงกลาง ตอบโจทย์นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยค่ะ ใครที่สนใจนะคะบ่ควรพลาดเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาให้เบิ่งในส่วนของประตูด้านหลังค่ะ อันนี้เป็นประตูด้านหลังนะคะ รถบ่ช้ำนะคะ ลูกค้าขาน้องจ๊ะจ๋าให้เบิ่งไปพร้อมๆกัน ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ โทรมาสอบถามจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ รถราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้เหลือแค่คันเดียวแล้วนะคะ ที่ถูกที่สุดในบริษัทเพชรยนต์นะคะ เพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นปี สิบหก ขึ้นไปนะคะ ปี สิบหก สิบเจ็ด ซึ่งถ้าเป็นปีใหม่ขึ้นนะคะ รถราคาก็ต้องสูงขึ้นนะคะ ลูกค้าคะอ่าเฮาเบิ่งในส่วนของภายในเบิ่งแล้วเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาเบิ่งในส่วนของห้องเครื่องค่ะนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งส่วนของห้องเครื่องกันเลยมาเบิ่งในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์เดิมๆค่ะลูกค้านะบ่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่อง ตัวรถก็เป็นตัวรถเดิมๆค่ะ ชิ้นส่วนทุกอย่างนะคะ เป็นของแท้ของเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะคะบ่มีการตัดต่อบ่มีการดัดแปลงแต่อย่างใดนะคะ ฉนวนกันความร้อนจากโรงงานยังอยู่ที่เดิม สติกเกอร์มอกค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ บริษัทเปิดทุกมื้อค่ะ ลูกค้าจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะบ่มีวันหยุดนะคะตะเลิก ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากเข้ามาเบิ่งรถนะคะ กับน้องจ๊ะจ๋ากะนะจ๊ะจ๋าขอรบกวนลูกค้าโทรมา confirm อ่านัดกับน้องจ๊ะจ๋านะคะ ประมาณหนึ่งมื้อนะคะ เพราะว่าจะได้นะคะ ลงนัดและนะคะอ่ามาพบนัดลูกค้าได้ถึงนะคะ เพราะว่าย่านเป็นวันหยุดเนาะอ่าอันนี้คือเม็ดอาร์คนะคะ ลูกค้าทุกอย่างนะคะ ได้ของเดิมของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากโรงงานค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่เบิ่งคลิปจนจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของน้องจ๊ะจ๋ารถสวยไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ